สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ EP 2 ของ card reading นะคะ วันนี้ก็พบกับ อากาศร้อนๆอีกแล้วเนาะ เดี๋ยว มาผมก่อนมาพบในเวลากลางวันกันบ้างนะคะ เวลากลางวันกันบ้าง ว่ามันเป็นยังไง เวลากลางวัน <laughs> นะคะ มาพบกับ อาจารย์ นะคะ หรือว่า หมอออมกันบ้างนะ เรามาพบกับ การทำนายไพ่นะคะ เกี่ยวกับหัวข้อ topic เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เอง หัวข้อก็คือ คุณ รู้สึก คุณรู้สึกว่าตัวเอง อยู่ในจุดที่ โอเคแล้วหรือยัง ภูมิใจในตัวเองหรือยังนะคะ มีความสุขหรือยัง นะ มาเช็คตัวเองบ้างนะคะ 3 พายเหมือนเดิม ให้เลือกนะคะ พายที่1นะคะ ได้ยินเสียงนกนะ ธรรมชาติสวยมาก ธรรมชาติสวยยังไง ไม่รู้หรอก <laughs> มองไม่เห็น <laughs> อ่ะ พายที่1ไปแล้วเนาะ ก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้พายที่2นะคะ คิดถึงตัวเองนะ ไม่ต้องคิดถึงคนอื่น พายที่3นะคะ ป่ะ ทำสมาธิได้ คลิปของหมอเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่า สบายๆ ชิวๆนะคะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย แต่จะแฝงไว้ก็คำแนะนำที่ดีๆสำหรับคนที่ชอบฟังการ guidance ความรักนะคะ บางแทบจะทุกคลิปเลยมันก็จะมี guidance ให้นะคะ เดี๋ยวนะ หมอเป็นคนที่แบบ โอ้ อากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนมาก แป๊บนะคะแป๊บ ครึ่งจะค่อยยังชั่ววันนี้ก็ออกมา โอ้ย เพิ่งจะค่อยยังชั่ววันนี้ก็ออกมาแบบ ไฟกันเลยนะคะพอเห็นตั้งแต่เช้าเนี่ยงานโคชชิ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ลืมใส่หูฟัง <laughs> ตั้งแต่เช้าเนี่ย พอค่อยยังชั่วแล้วก็มา วันนี้เริ่มเบานะคะจมูกโล่ง หวัดลด ก็เริ่มมา โคชชิ่งงานเลยนะแล้วก็ต่อด้วย การ์ด2 EP รวดเลย เมื่อกี้ให้เลือกไพ่แล้วเนาะไป แต่ก็ยังมีงงๆอยู่นะคะอย่างเงี้ย จะเห็นได้ว่า หมอยังมึนๆอยู่บางอันอาจจะพูดแล้วอาจจะ วกวนไปนิดนึงนะคะพยายามรีเพย์ฟังใหม่แล้วกัน ห้องค่อนข้างรกถึงรกที่สุด คุณอยู่ในจุดที่ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้นะ เป็นยังไงบ้าง Say hi ให้ฟังหน่อยสิ สวัสดีชาว ต่างจังหวัด ชาวพิษณุโลกทุกคนนะ แล้วก็ ตอนนี้มันอะไรเนี่ย Good afternoon เลย Good afternoon จะเป็น Good evening แล้วมั้ง แล้วก็ say hi everyone อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กองที่1นะคะเด็กที่1มาดูกันว่า ไพ่ บอกว่าคนที่เลือกกองที่1เนี่ย ขออนุญาตศึกษาครูบาอาจารย์ช่วยเปิด พลังงานของคนกองที่1ให้ดูขออนุญาตดูพลังงานของคนกองที่1ด้วยค่ะ ไพ่จะบอกว่าคนกองที่1คุณรู้สึก ถึงตัวเองยังไงบ้างคุณรู้สึก กับตัวเองยังไงบ้างมาดู คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองไหมคุณมีความสุขดีไหมตอนนี้คุณรู้สึกยังไงว่า The Hermit โอ้เอา ไพ่สำหรับนี้ Hermit สวยนะ รู้สึกว่ามันเป็นแบบ สวยแบบ <laughs> สวยแบบพ่วงความน่ากลัวไปด้วยแปลกๆ มันคล้ายๆเป็นรูปอ่ะ มันเป็นการ์ดสีน้ำนะ แล้วรูปมันเหมือนรูปสัตว์ ถ้าคุณดูใกล้ๆมันจะเหมือนเนี่ย เป็นตัวหมีหรือตัวอะไรแล้วโดนคล้องนะ โดนคล้องด้วยตะเกียงลงมาที่คอเขาอะ เห็นไหม เป็นไพ่ของความสงบ สุข เป็นไพ่ของคนที่รักสงบ รักความสงบนะ แล้วก็ตื่นรู้อะไรบางอย่าง คนที่ได้อันนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมพอสมควร และคนที่มีใจใฝ่ทางธรรมะนะ ถึงจะได้อาจจะเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ คุณอาจจะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย อาจจะกำลังหันหน้าเข้าหาธรรมะก็ได้นะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งใบที่สองเนี่ยคุณได้ The Empress คุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือ ผ่านการแต่งงานมาแล้ว ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ผ่านการหย่าร้าง เป็นอะไรได้อีก The Empress เป็นคนที่มีความสามารถทั้ง เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่ มีความสามารถในการ service ดูแล take care คนอื่นนะ ประมาณนั้น หมอก็อยากจะทำให้ห้องหมอเนี่ยมันไม่รก แต่มันก็ไม่เคยเป็นไปได้ แม้แต่วันเดียว แต่คุณก็มีความหยิ่งในตัวเอง คุณอาจจะอยู่ในจุดของ คนที่มีอำนาจ มี ลูกน้อง มีบริวาร คุณได้ Emperor อยู่ในจุดที่ดีกว่าคนอื่นหลายคนนะ เป็นคนนิ่งๆ อาจจะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ควบคุมอารมณ์เก่ง นะ คุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือไม่ก็เป็นคนที่ ดูแค่5ใบนี้ก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในจุดที่โอเคที่สุดละ คุณมีพร้อมทุกอย่างเลยนะ มีทั้งความสามารถ มีทั้ง เป็นคนที่มีอำนาจ มีบารมี มีบุญญาธิการ อาจจะเป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนเฉลียวฉลาด The World เป็นคนที่มีความโชคดีกว่าคนอื่น เป็นคนที่อาจจะได้เรื่องภาษาด้วย หรือไม่ก็ทำงานอยู่ในองค์กรต่างชาติ เป็นคนมีจิตใจดีแหละนะ <coughs> เป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร เป็นคนรักความสงบ Five of Pentacles อยู่ในจุดที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงิน